สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Mom's Kitchen กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารไทยนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านนะคะก็เป็นเจ้าของเดียวกับร้านบ้านหญิงที่มีสาขาหลากหลายมากๆเลยในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ ร้านที่เราจะไปกันนะคะ ชื่อว่าร้านอรนุชนะคะ ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งร้านอรนุชนะคะ ก็เข้ามาทางซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม นะคะ เข้ามาทางเดียวที่จะไป มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ สำหรับร้านที่เราไปกันวันนี้นะคะ ก็จองผ่านแอป Hungry Hub เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีหลายร้านให้เลือก แล้วก็มีส่วนลดมากมายเลยนะคะ แล้วก็ร้านอรนุชที่เราไปนี้นะคะ จะมีเป็นเซตให้เลือก ดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับเซตที่เราเลือกกันวันนี้นะคะ เราเลือกเป็นเซต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทถ้วนนะคะ จะได้อาหารจานหลัก ห้า จานนะคะ แล้วก็น้ำดื่มหนึ่งที่เหมาะสำหรับ หนึ่งถึงสอง ท่านนะคะ ก็เมนูเขาจะแบ่งออกเป็นกรุ๊ป สาม กรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปแรกเนี่ยก็จะ เอ่อเป็นอย่างเช่นกุ้งแม่น้ำสี่ตัว หรือว่าเนื้อปูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เอามาทำเมนูต่างๆ ที่เขาแนะนำก็เป็นทะเลคั่วพริกเกลือนะคะ แล้วก็กรุ๊ป B เลือกได้สองจาน ซึ่งในกรุ๊ป B นี้ก็จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด เมนูนะคะ แล้วก็กรุ๊ป C ก็เลือกได้อีกสองจานนะคะ ซึ่งกรุ๊ป C ก็มีหลากหลายมากๆเลยถึง แปดสิบ เมนูเลยนะคะ แล้วก็ ที่ทางร้านแนะนำนะคะ ก็จะเป็นไก่อบอรนุชนะคะ เขาบอกว่าไก่ที่ก็เอามาอบ แล้วก็เอาไปทำให้มันหนังมันกรอบอีกทีหนึ่งค่ะ ก็อาหารที่เราสั่งมาทานกันวันนี้ก็มีดังนี้ค่ะ ที่พลาดไม่ได้อีกเมนูเลยนะคะ ก็จะเป็น เนื้อเค็มต้มกะทินะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ผ่านมาแถวสุขุมวิท ยี่สิบสาม นะคะ อย่าลืมมาลองทานกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า เราจะพาไปทานที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ